สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน กำลัง ขึ้นแต่ไถนาพี่น้อง แดดเที่ยงเพลเนาะแดดคักแดดแน่พี่น้องอื้อ แดดคือว่าจะแตกนี่ ตอนนี้แม่น้ำครีมเพิ่นกำลังเฮ็ดกินเนาะเฮ็ดหยังกินเฮ้ยเฮ็ดหยังกินเพล
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง บาสิขัวซีนเนาะพี่น้อง
หัวซีน หัวซีนใส่ผัก
ใส่ผักกาด แล้วก็ผักหอมบัวเนาะ
อืม
ที่สำคัญก็คือจักสีแสบบ่แสบพี่น้องเอ้ยบ่มีหอดเกลือ
เออก็ใช้แปลกแปลกนัวไปนี่แหละก็แล้ว
ยังบ่ครบ
นี่
เพิ่นหักอยากเนาะ ปกติก็กินแต่ปีงแต่ก้อยพี่น้องเอ้ยลองเปลี่ยนเมนู
นี่ จะขัวได้ปวดเลย
มาขัวบ่ได้ดอก
มันเลือกกับตากแห้งไว้เด้อ ชิ้นแห้งไว้ให้ลูกสาวจ้ะ หลายๆให้เติมพี่น้องไทยหมดนี้เนาะไทยกับบ่าวแถวสองคนเปลี่ยนกัน ผู้นั้นคิง ก็อยู่ห่มใหม่พูน ห่มคือเก่าน่ะบอนเก่าน่ะ หวาน ห่มกระโดนกับห่มต้นอันนี้เนาะพี่น้องห่มใหญ่ดี นี่ นอนพักผ่อน สี พุ่นละแดดอ่อนๆแน่มันจะสีลงไทยอีกเนาะพี่น้อง เป็นจังได
ยังเนาะมันว่า
เมื่อยวะ ไอ้งานก็น่าจะเนาะน่าขอเนาะ
โอ้นี่ก็ง่ายแน่เป็นนิสัย
กินอะไรบ้าลูกกันดิลูก
ใช้ง่ายเลย
อืม
หน้าก่อนมันเป็นดินน่ะเด้ดินของตูมเลย
อาจจะดินหมกตูมดินดากเนาะ
ก็หนาแบบว่าเจาะได้หนึ่งแห้งเหนียวครับ
ดินดาก อืม เจาะอย่างนี้นี่มันเป็นดินทรายมันเป็นไทยง่าย นอนก็อยังให้มันแดด อีกสักอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง <laughs> ให้เขาว่าเซลตาย <laughs> แล้วก็แล้วก็ให้ยาไอ้ให้ยาคอยมันตายเลยเพราะว่า มันแดดนี่มันคักพี่น้อง หวานหวานหน้าแนวนี้เนาะ แบบหวานพงแนวนี้เพราะเอาไทยเด็กอะ ขาดแนวนี้เด้ แล้วก็ให้ยาเผามัน เออให้แดดเผาหญ้ามันตายมันฝนตกมาเขาก็เกิดก้อนหญ้าบัดนี้ ก็คักบัดนี้
ว่าซั่นบ่
เออ นั่นแหละ
เอาสูตรมาได้ใช้พอดีเขาตายเบิด
ฮะ
พอดีเขาก็สิตายเบิดฝนบ่ตก
ตายกับญาติตัวไปบอกตัวเห็ดแต่หัวปีเลย ไปนั่งถ่ายกินข้าวพี่น้องแม่น้ำขิงมันกำลังเห็ดเนาะ นอนถ่ายกินข้าวพักผ่อนนอนเย็นๆอยู่ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องครับ แล้วเราบ่เฮ้ยหิวข้าวเลย
แล้วแล้ว ใส่
คั่วคั่ว ใส่ใส่ ขี้ไฟก็คักนะขี้ไฟนะเตาเฮาออกมาเลยปวกเครื่องนั้น
พอดีนะ ขี้ไฟดีอยู่ได้นะ
อืม
ฝนตกก็บ่อันนั้นเปียก
ฝนตกก็บ่เปียกเด้ ได้เอาน้ำมุ
ตอนสิ้นไฟ
มักศิลาอยู่นี่ อันนั้น เด็กน้อยเขามากินคุมื้อคุมื้อ กินอะไรก็บ่เบิดศิลาแซ่บ
โลกดีๆเนาะ
อืม แซ่บแล้วมักศิลาอยู่
แต่ว่าคนมาเก็บกูมือกูมือก็ยังได้อยู่คือเก่า รสชาติก็จักแซ่บบ่แซ่บ
อืม
เค็มบ่จัก
ขัวซีนบ่แท้บ่แท้เพิ่นว่าอยากขัวซีน ถามว่าสิจั่งใดกินบ่จักเดี๋ยวกินขัวเอาซะขัวสิผัก
ขวมอะพะวะเนาะ อืม
ไปมันล้างมือกินข้าวกินน้ำ
ซื้อกันที่บาทหนึ่ง เข้มเข้ม
อิหยัง คือว่าสั่น
ฮะ
คือว่าจั่งซั้น เข้ม ใส่น้ำตาลติ
ใช่ค่ะนี่ ซีมได้ได้ปากแล้วเนาะ
ไป
ติ๊บเขาเอาแล้วว่าติ๊บเขา
ติบข้าวอยู่พู้อยู่ห่มพู้
โอ้ยเอาเอามาเลย
อิหยัง
จอกจอกเอามาเลยเด้อ
ขิงเตรียมเตรียมขิง กินข้าวลูก มามามาขิงเอิ้นปลาดุงกินข้าวหน่อยลูก
อาหารจานเดียว
เออ
ทำไมที่ไหน
อาหารจานเดียว
ซีมันจับนะ
อิหยัง
ซีซีมันจับ
อืม
จะได้แต่ว่ากินแบบ
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ซีมเบิ่งค่ะ เข้มเพราะว่า อืมเข้มจนคม <laughs> แม่นบ่
นี่สดน้ำเลยสดน้ำ
บ่แม่นข้อยใส่น้ำน้อยข้อยบ่ได้ใส่น้ำนะน้ำผักมันก็เลยเค็มเนาะ
ระวังฟ้านี่สิเปื้อนกับพ่อเด้อ
เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้
บ่ได้เนาะ
ขึ้นจาก
ใส่น้ำแข็งนะ
ไถนาตอนแรก ก็ไปอืมมาสิถอนหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> มาสิถอนแกะเมื่อยหน่อยหนึ่ง บาดจนมันค้าง <laughs> มันเกิน
มันบ่ถอย มันเกินเนาะ
อืม ตื่นก็ตื่นแต่เลิกๆแต่สี่โมงสี่โมงปลาย
ขนาดกูกินกูเมื่อนอนน่ะ กูยังตื่นขึ้นมายังเมื่อยเลย ตื่นขึ้นมาสิหกโมง กองดอนเคาะมาเลย
อืมเกิดเป็นของอย่าง มามันก็ยัง
แข็งใส่ข้าวก็ได้
กินก่อน
มันคือเหนื่อยวะเขา มันเป็นมันยังมา
จ้ะ
อันนี้ข้าวร้อนเด้อนี่ ข้าวแบบว่า
เป็นเป็นน้ำหยัง
ข้าวบ่แม่นข้าวเย็นนะ กระติบข้าวเย็นหั้นอยู่เรือน
เป็นได้มันมีข้าวเย็นนะเหมือนกันเนาะ
อืม
จังหวะ
มีข้าวเย็นเนี่ยแฮ่งเสียบ่
อ่าลูกนะครับ เขาหน้าแซง
บ่แล้ว มันมีข้าวเย็นมันก็เหนียวๆใส่กันเนาะ
เขาหน้าแซงมันจะเป็นหยังมันบ่กินบ่แซ่บ เขาหน้าแซงน่ะ จะมา บ้าแบบนี้
อืม
ข้าวเก่าบ่ทันหมด เอามาเฮ็ดข้าวปลูกกันนะข้าวเก่า เหลือประมาณหกเจ็ดสอบข้าวเก่า ข้าวใหม่หน้าแซงหั่น
เราซื้อใบจักสอบ
ฮักกะซีอันนั้นห้าหกสอบเนาะ สีไปให้อีแม่เด้สีไปให้อีแม่ก็สามสอบสีให้ตัวเองสองสอบ สีให้ป้าอีกก็สองสอบ เมื่อฮะ
มันก็ป้ายนู้กินเนาะ
อืม
หนูกับนก
ป้าให้หนูกินมันน่ะ เอาเลยล่ะประมาณ เจ็ดสิบปลายแปดสิบสอบเลยเนาะ
จักโลเท่าใดเทื่อเดียวนี้เนาะ
ถ้าราคา ถ้าราคาเขาขึ้น เจอมาได้สิขึ้นหนูสิกินเบิดด่ะ ถ้าราคาเขาขึ้นจั่งสิขาย
จะมันสิขึ้นจำได้ มันขึ้นแพงสุดนี่เท่าใดโลเท่าใด
จัก
โลสี่พันบางไดนี่นี่ สีนี่ตะขาว
แม่นใช่ปะ
เออตะขาวบอกที่คอยบอกจ้านี่
เอามาโลสามพันแปด
โลสี่พัน
ที่บ้าน
มันบอกตะกี้พูดได้แหละจักแค่เดียวนี่
อยากกิน
แต่ว่าตะกี้ยังเคยทิดดังสองทิดอยู่
แม่อยากกินซี
มาแลกคืนแน่เลยเนาะ
เดี๋ยวมันบ่อัปเดตเนาะ
อืม
คือคำคือหยังเหรอแบบคือเงินคือหยังนี่นะ
คืนทุกละสมุบ่
อืมมันราคาค่ำราคาอืมเดทเงินต่างประเทศเดทเงินบาท
พอได้รู้ว่าเออมื้อนี้ข้าวขึ้นเว้ย
อืม
มื้อนี้ข้าวลง
พวกเงินทองครับอัพตลอดเนาะราคาเนาะเปลี่ยนเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมง <laughs> เป็นนาทีนะมันราคาเขาก็บ่ <laughs>
มีแต่แม่ค้ารู้จัก
อืมมันจะไม่ข่าหูจักมันจะไปถามเขาว่าโน่เท่าไหร่มื้อนี้เขาซื้อรถเท่าไหร่
จักเขาสิตั๋วจักเขาสิอิหยังเนาะ
อืม เบาแล้วกับพวกเฮานี่เสียเปรียบเนาะไม่ได้พวกพ่อค้าคนกลางเนี่ยเนาะได้เนาะ
อืม
ได้เปรียบพ่อค้าคนกลางเขาบ่ได้เฮ็ดหน้าบ่ได้เฮ็ดหน้านี่เมื่อยเขามีเงินเขาไปซื้อเขามาเอาไปขายต่อจะเขาไปขายให้ไผ
ตัวก็ไป
แต่ก็ได้กำไรหลายกว่าเฮาอีกเนาะ
จะไปซื้อข้าวที่ขายบ่เฮ็ดนา
ซื้อเขาขายคือเขาเนาะ
อืมดอกเบิ่ง
เฮาเสียบขายไปล่ะ
ก็ส่งคือเขาเคยคือเขาส่ง
เฮาบ่จักบ่อนส่ง
ถ้าเจ้าเคยเห็นมันก็มีเจ้าของเจ้าคนแล้วใช่จ้ะ
ถ้าเขาไปส่งแท้ๆจักเขาไปส่งไสบัดนี้โรงสีใหญ่บ่
อยากกิน
หรือว่าเราไปซื้อขายเองบ่
อยากกิน
เห็นบอกเขาอันนั้นอีตาขาวมันบ่
หากว่าเราก็สีขาย
หึ
พ่อมันขึ้นหางเลย
แม่น
คือ
เล่นตักแดด
อืมเห็นแต่แกะอืม
คือว่าอันนั้นโนนสวรรค์น่ะโรงสีเขาจำหนึ่งเขาบ่ได้สีให้เขา
อืม
ให้เขาสีข้าวเขาเองแล้วไปขาย
อืม
แม่อยากกินซี
บัด
ขายก็ขายในห้างปากเซเด้
อืม
ห้างอยู่ตลาดน่ะ
มันเป็นข้าวสารมาแล้วนะมาแพงกันแท้บัดไปซื้อกินข้าวสารน่ะ
บักพริก
แม่นโลห้าหกพันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
กินกินบวก
ใช่ปะ
บักพริกกินบวก
ลูกก็บ่เอาลูก
อย่ามันเฮ็ดไปนี่แหละเนาะ
เฮ็ดไปนะแม่พ่อกับแม่ก็พาเฮ็ดนาคือเขาพ่อกับแม่เขาเป็นพนักงานเขาก็บ่ได้เฮ็ดนา
อืม
แซ่บอยู่ได้ อยู่แต่ว่าเค็มค่ะ
คันกินคันปากกินเบียร์พอดี
มีเตียงด้วยนอนอยู่นี่
อยู่ว่าตอนนั้นพูดว่า หน้าลงเที่ยงหน้าเลยบ่
อืม เที่ยง
หากคนบ่อยู่เงี้ยบ่บ่อยู่หน้าบ่คนน่ะ
อืม บ่ค่อยออกมานะนะ อืมร้านนั้นหมูมา ลูกเต่าฮะ
แต่สิว่าน้อยมันก็บ่น้อยนะมันหลายเติบ
ไปสู่เบิ่งไกล
หือ น่าเที่ยวอ่ะ เนี่ยเขาย่างงัดมา อ่ะนั่นนะ เอามาเอิ่มเอาพื้นขาเตา ซองเตา
ไปใส่น้ำแข็งหน่อยสิลูก
ผู้ท้ายเมืองเมืองเสาะนี่วะ
อืม
ผู้ซื้อกระตุกน้ำมา
อันนั้นร้านนั้นว่าอยู่มันนานเหรอ เนาะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อ จบคลิปแล้ว สบายดีลาปิดคลิปพ่อได้ลูก กันแสบอยู่ไรพี่น้อง มันนี่ กลัวจีนให้บ้าตายกิน
เฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะ